สวัสดีถนนลอยฟ้าจ้า ถนนลอยฟ้า เสียง สวัสดีครับดูด้วยก่อนตีนครับตีนตีน เด็กสตูลนะครับผมมาเที่ยว ภูทับเบิกเลยก็มาลงทางนี้ครับแล้วมันเขตเลยนะครับผม เขตเลยเขตเพชรบูรณ์นะครับโอ้ยสวยนัดภูหลุมโลกครับข้างบน สุดยอดครับสุดยอด สวยงามมากครับสวยงามมาก ดูบรรยากาศครับ โอ้ชาวดอยครับชาวดอย สวัสดีครับดูบรรยากาศนะครับผม โอ้ย บรรยากาศครับผม ตอนนี้เราลงมานะครับเราจะไป อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเลย บรรยากาศนะครับ ถ้าคุณติดตามผมคุณจะประทับใจมากว่า เราเลย ไม่มีรถสักคันหนึ่งครับผม ในประเทศไทยนะครับนี่นี่ นู่นดอยครับดอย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  เห็นไหม เป็นดอยเป็นอะไรไม่มีรถสักคันหนึ่งเลยดูโอ้ มาได้ไงวะ เออมาได้ปลือวะครับผม สุดยอดมากครับแค่นี้ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กลางหุบเขานะครับผมนู่ภูทับเบิกนะครับได้ไปสิบโลแล้วผมแม้ที่ยอด ตอนนี้เราก็มาเรื่อยๆครับทางลำบากมาก ดินแดงครับนี่เท้าเราเห็นไหมโอ้โห adventure ครับ adventure ผมชอบทางลำบากครับโอ้ยนี่มีความสุขมากครับดู เห็นไหม ไอ้ยาสุดยอดครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะหาทางทับลำบากจากภูทับเบิกไป อะไรบ้านแข้งหรือผาแข้งนี่ครับผม แล้วก็ไปให้ถึงพงศธรครับผม ถ้าทางดีๆเราจะไม่ไปนะครับ อ่าเห็นไหมทางไม่ดีเราไม่ไป เฮ้ย นี่ครับ เห็นไหมทางดอยด้วย ทางลำบากด้วยครับ เห็นไหม โอ้โห มีความสุขครับมีความสุข ถ้าคุณไม่มีความสุขโอ้โอ้โห โอ้ สุดยอดครับสุดยอด เราต้องหาทางใหม่ๆครับในชีวิต เพื่อให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม อ่านี่ควันเห็นไหมควัน ควันคุณครับควันคุณโอ้โห โอ้โห โอ้ยชาวดอยครับชาวดอย นี่ไหมชาวดอยครับผม ต้องทางโหดๆครับผม ถ้าไม่โหดบ่าวตาไม่ไปครับผม โอ้ยมันสุดยอดมากยามสุดยอดมากเลยโอ้ย นี่ไงครับนี่ โอ้ โอ้โห บ้าไปแล้วครับจากจังหวัดสตูลนะครับผม จังหวัดสตูลมาถึง โอ้เพชรบูรณ์นะครับทางนี้ก็คือโหดนะโหดโหดโหดมากๆเลย เลยครับพี่น้อง พี่น้องเจ้าตายครับผมพี่น้องเจ้าตายเลยโอ้ยผมจะ ทางดีๆผมไม่ไปอ่ะผมหาทางโหดๆไป อะไรวะก็เรียกว่า สะท้อนนะเจ้ากกสะท้อนครับผมกกสะท้อนอ่า กกสะท้อนล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับเราหาทางโหดๆโอ้นี่ตอนนี้เรากำลังลงเขานะครับลงเขาอะไรนะ ผมบ่าวตานะครับบ่าวตา ซาเล้งปีกาดเที่ยวเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมโอ้ยเล่โดนดอยบรรยากาศนะครับผมโอ้ยสุดยอดสุดยอด ให้ยา คุณตรงมาให้ได้ครับมาให้ได้ครับโอ้ย บรรยากาศอะไรเดี๋ยวเราบ้านพุทธเบิกมาอีกนึงนะครับผม ไอ้ คุณเป็นคนเนื้อคนไร คนกลางนะครับต้องกว้างภาษาใต้ได้นะครับโอ้โหหยัด เฮ้ยจ้ะต่างลำบากสุดๆนะครับโอ้ยเอ้ย ตาไม่ใช่ทางลำบากบ่าวตาไม่มานะครับโอ้โหมัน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 บรรยากาศเลือไล่เลยครับผมโอ้ เลยครับ ชีวิตมีไว้ปุงชนครับ ถ้าเราไปทางนี้ก็คือ <laughs> มันไม่ได้บรรยากาศของ การเดินทางครับผมอืมเลยเลย แดงอลาม แดงอลามโอ้โหเลยควันมากครับคุณคุณคุณขี่ฝุ่นครับผม ขี่ฝุ่นเลยกันกันนี้นะโอ้ยขี่ฝุ่นโอ้ยเลยกันกันนู้นแยกไปเลยนะแยกไปภูเขาครับผม อืมสุดยอดนะครับเดี๋ยวตัดไป อีกทางนึงครับอีกทางนึงครับโอ้ยสุดยอดนะครับ ติดตามช่องซาเล้งพิฆาตสายเยออนทัวร์นะครับซาเล้งพิฆาตเจ็ดจังหวัดออนทัวร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดเพชรบู โหนะผม ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับทางช่อง YouTube สายเยออนทัวร์นะครับผมหรือว่าซาเล้ง หรือว่าสามล้อซาเล้งพิฆาตเจ็ดเจ็ดจังหวัดออนทัวร์บ่าวตาซาเล้งพิฆาตเจ็ดเจ็ดจังหวัดออนทัวร์ สุดยอดครับสุดยอด โหดโหด ทางสบายเราไม่ไปนะครับทางสบายก็แนะนำนะ แต่เราอยาก ขอทางที่ลำบากลำบากนะผมมีทำคลิปนะครับผม การทำคลิปเราต้องอัดความลำบาก นะครับในประเทศไทยผมชอบนะความลำบากครับผมดูบรรยากาศครับเอ็นเจ้าดอยครับ เป็นบรรยากาศนะครับผมสวยๆมาก
รองเท้าดำพี่เสื้อแดงรองเท้าแดงเสื้อเหลืองรองเท้าเหลือง
สวยครับสวย บรรยากาศครับ